สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike World ช่องที่รวบรวมเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ที่น่าตื่นเต้นจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรีวิวรถดัง หรือการเปรียบเทียบสมรรถนะช่องของเรามีทุกอย่างที่คุณต้องการเกี่ยวกับ 2 ล้อ หรือ 3 ล้อในวันนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เรื่องราวในวันนี้เริ่มต้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ชายสูงวัยชื่อ ลุงเด่น อายุ 64 ปีเป็นอดีตข้าราชการที่เคยขับขี่มอเตอร์ไซค์มาตลอดชีวิต ลุงเด่นเคยมีฮาร์เลย์เดวิดสันรุ่นเก่าคู่ใจแต่หลังจากประสบอุบัติเหตุเมื่อ 5 ปีก่อนเขาต้องวางมือจากการขี่มอเตอร์ไซค์2ล้อเพราะปัญหาข้อเข่าและการทรงตัว แต่หัวใจของนักขี่ไม่มีวันหมดไฟ วันหนึ่งลุงเด่นไปเดินงานแสดงยานยนต์ที่กรุงเทพมหานคร และสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับเจ้าสามล้อสุดหรูที่กำลังหมุนตัวอย่างสง่างามกลางเวที มันคือ 2025 Honda Gold Wing Trike สีขาวมุกล้อแม็กเงาวับเบาะหนังแท้ที่ดูนั่งสบายกว่ารถยนต์บางคัน หน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ระบบเสียงระดับพรีเมียม และระบบช่วยทรงตัวอัจฉริยะ เจ้าหน้าที่ Honda เดินเข้ามาทัก สนใจลองนั่งดูไหมครับ แค่นั่งลุงเด่นก็รู้แล้วว่าใจยังรักการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เคยเปลี่ยน เสียงเครื่องยนต์6สูบเรียงพุ่งเบาๆตอนที่เขาบิดคันเร่งเบาๆทำเอาอดใจไม่ไหว ไม่กี่วันต่อมาลุงเด่นกลับมาที่โชว์รูมและวางเงินดาวน์ทันที ราคาของ 2025 Honda Gold Wing Trike ในไทยอยู่ที่ประมาณ 1,690,000 บาท ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ราคาถูกแต่สำหรับลุงเด่นนี่คือราคาของอิสรภาพและการกลับมามีชีวิตอีกครั้ง Honda Gold Wing Trike รุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 1,833 cc 6 สูบเรียงที่ให้กำลังสูงสุดถึง 125 แรงม้าพร้อมเกียร์ DCT Dual Clutch Transmission 7 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลราวกับขับรถยนต์หรู สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คือความเสถียรในการขับขี่ 3 ล้อทำให้สามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในทางโค้งหรือเมื่อต้องเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนหลังแบบอิสระที่พัฒนาใหม่ยังช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ไม่เพียงแค่นั้นเบาะหลังสำหรับผู้โดยสารยังออกแบบให้มีพนักพิงปรับระดับได้ มีลำโพงส่วนตัวและระบบทำความร้อนเหมาะสำหรับการเดินทางเป็นคู่หรือจะบรรทุกสัมภาระมากๆ ก็ยังไหวเพราะมีกล่องเก็บของด้านหลังขนาดใหญ่ ลุงเด่นเริ่มขี่เจ้าทรีของเขาเที่ยวทั่วภาคเหนือ ผ่านป่าเขาทุ่งนาและหมู่บ้านที่เขาเคยไปเมื่อ 30 ปีก่อนเขาเล่าให้หลานฟังว่ารู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง เขาแวะที่ปายจิบกาแฟร้อนๆริมแม่น้ำพร้อมเสียงเครื่องยนต์เบาๆด้านหลังผู้คนเดินเข้ามาขอถ่ายรูปกับรถของเขา บางคนถามว่านี่คือรถอะไรครับ เขายิ้มและตอบว่านี่คือเพื่อนใหม่ของลุง Honda Gold Wing 3 ตลอดการเดินทางลุงเด่นใช้โหมด Cruise Control เพื่อประหยัดพลังงานและลดความเหนื่อยล้า ระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ก็ช่วยให้ฟังเพลงหรือดูแผนที่ได้อย่างง่ายดาย แม้ราคาจะสูงแต่คุณภาพและเทคโนโลยีที่ได้มาก็คุ้มค่า Honda ออกแบบ Gold Wing Trike มาเพื่อให้คนทุกวัยได้สัมผัสกับอิสระและความปลอดภัยพร้อมกัน วันหนึ่งลุงเด่นได้จัดทริปรวมกลุ่มกับนักขี่สามล้อจากทั่วประเทศ พวกเขารวมตัวกันที่เขาค้อขี่ไปตามถนนลอยฟ้าสายเลียบภูเขา เป็นขบวนรถที่งดงามและน่าประทับใจที่สุด เสียงเครื่องยนต์เบาสลับกันก้องกังวานในหุบเขา ราวกับเสียงเพลงของนักเดินทาง ในค่ำคืนนั้นรอบกองไฟลุงเด่นเล่าเรื่องราวชีวิตของเขา และความฝันที่กลับมาอีกครั้งหลังจากพบเจ้า Honda Gold Wing Trike เขาบอกว่า มันไม่ใช่แค่รถนะมันคือชีวิตใหม่ของลุง เมื่อเรื่องราวจบลงหลานชายของลุงเด่นก็เริ่มสนใจมอเตอร์ไซค์สามล้อบ้าง และถามว่า อนาคตผมจะขี่ได้ไหม ลุงเด่นยิ้มและพูดว่า ได้สิลูกเอ้ยถ้ารักการขี่ก็ขี่เลยแต่ต้องเลือกคันที่ใช่และปลอดภัยนะเหมือนที่ลุงเลือกโกลด์วิง Trike ไง เรื่องราวของลุงเด่นอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่คิดว่าตัวเองแก่เกินไปสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์ แต่ Honda Gold Wing Trike ได้พิสูจน์แล้วว่าความฝันไม่มีวันหมดอายุ ถ้าคุณกำลังมองหารถสามล้อที่ทรงพลัง ทันสมัยขับขี่สบายและโดดเด่นทุกที่ที่ไป 2025 Honda Gold Wing Trike คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์ กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่รักการขี่เหมือนกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า